สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการเมนูหุ้นร้อน ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ มากันที่หน้าหนังสือพิมพ์ข่าวทันหุ้นวันนี้นะคะ คอลัมน์เด็กแนวเล่าหุ้นค่ะ เด็กแนวนะคะ แนะนำหุ้นตัวแรกค่ะ ได้แก่หุ้น PS นะคะ โดยราคาหุ้น PS เนี่ยก่อนหน้านี้ก็ได้รับผลกระทบจากกรณีเรื่องน้ำท่วมนะคะ โดยมาถึงจุดนี้ค่ะ ราคาหุ้นที่ร่วงลงมาเด็กแนวประเมินว่าในกรณีที่เลวร้ายจากเดิมที่คาดว่ากำไรในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นี้นะคะ จะอยู่ที่ระดับประมาณ สี่พัน ล้านบาท กลายเป็นหดเหลือ สองจุดแปด พันล้านบาท และจะเป็น สามจุดสอง พันล้านบาท ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ ก็พบว่าค่า พี อี ของหุ้นอดีตที่เคยเทรดกันร่วม ยี่สิบ เท่านะคะ ก็จะลดลงมาเหลือระดับประมาณ เจ็ด เท่าค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นราคาหุ้นที่ถูกและต่ำไปแล้ว ซึ่งเป็นการรับรู้ปัจจัยลบที่ผ่านมาทั้งหมด จึงถือว่าใครที่สะสมตอนนี้นะคะ ก็เป็นผลดีสำหรับการถือยาวในอนาคตค่ะ โดยคุณทองมาเองนะคะ ก็ต้องไม่ปล่อยให้ราคาหุ้นทรุดตัวเป็นแน่แท้ค่ะ และสิ่งที่เด็กแนวกำลังประเมินต่อไปนะคะ ก็คือ PS ค่ะ ตอนนี้มีกระแสเงินสดค่อนข้างเยอะมากนะคะ เผลอๆค่ะ อาจจะมีการประกาศซื้อหุ้นคืนแบบ Treasury Stock กันเลยทีเดียวค่ะ โดยสัญญาณทางเทคนิคตอนนี้นะคะ PS ค่ะ ถือว่าต่ำสุดแล้วจากเดิมที่เคยวิ่งเหนือ ยี่สิบ บาทมาเป็นแรมปีนะคะ ระ- ระยะนี้จึงเป็นไม้แรกค่ะที่สามารถเข้าซื้อเก็บนะคะ โดยถ้ารอให้บริษัทฟื้นตัวชัดๆแล้วเข้าไปเก็บเนี่ยอาจจะไม่ทันได้ค่ะ สำหรับหุ้นตัวต่อไปนะคะ ที่เด็กแนวแนะนำค่ะ ได้แก่หุ้น CMO ค่ะ นี่ก็จัดเป็นหุ้นอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ที่ว่าได้รับผลกระทบจากกรณีเรื่องน้ำท่วมค่ะ เพราะว่างานสำคัญอย่าง บี โอ ไอ Fair ต้องเลื่อนออกไป แต่งานเฉลิมพระเกียรตินะคะ ยังสามารถจัดได้ และบริษัทค่ะ ก็จะมีรายได้เข้ามาจากงานนั้นนะคะ ส่วนงาน บี โอ ไอ ค่ะ ก็เลื่อนไปเป็นจัดเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แทนค่ะ ซึ่งคาดว่างานนี้นะคะ น่าจะบุ๊กรายได้เข้าในช่วงไตรมาสที่หนึ่งนั่นเองค่ะ โดยตรง ตรงนี้นะคะ ต้องขอบอกว่าน่าจะเข้าสะสมค่ะ เนื่องจากราคาที่ต่ำเกินไป และรายได้ของบริษัทนะคะ ก็จะกลับมาชัดเจนตั้งแต่ไตรมาสที่สี่เป็นต้นไปค่ะ ซึ่งอย่าลืมว่างานพืชสวนโลกก็เป็นส่วนหนึ่งในงานที่บริษัทได้รับผิดชอบด้วย ส่วนตอนนี้นะคะ ขณะที่รายได้กำลังพลิกกลับมาเป็นจังหวะของการช้อนหุ้นราคาต่ำ ซึ่งสัญญาณกราฟเองก็เพิ่งเด้งตัวขึ้นมาเมื่อวานเป็นครั้งแรกค่ะ และถือว่าราคาค่อนข้างต่ำ และกำลังโค้งตัวอย่างวงสั้นวงสั้นๆแบบนี้นะคะ ก็ต้องมีให้เห็นอย่างน้อย สอง บาทค่ะ สำหรับหน้าหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นวันนี้คอลัมน์หุ้นเด่นหุ้นดิ่งค่ะ ด้านหุ้นเด่นตัวแรกนะคะ ได้แก่หุ้น HANA ค่ะ โดยให้ซื้อเก็งกำไร ประเมินกรอบราคาไว้ที่ สิบเก้าบาทยี่สิบ สตางค์ถึง สิบเก้าบาทสิบ สตางค์ค่ะ หุ้นตัวต่อไปนะคะ ได้แก่หุ้น เอ จี อี ค่ะ โดยให้ซื้อเล่นสั้นนะคะ ประเมินกรอบราคาไว้ที่ ห้าบาทแปดสิบห้า สตางค์ถึง ห้าบาทแปดสิบ สตางค์ค่ะ และหุ้นเด่นตัวสุดท้ายนะคะ ได้แก่หุ้น อาร์ เอส ค่ะ โดยแนะนำให้ซื้อลงทุนนะคะ ประเมินกรอบราคาไว้ที่ สองบาทเจ็ดสิบสอง สตางค์ถึง สองบาทเจ็ดสิบ สตางค์ค่ะ มากันทางด้านหุ้นดิ่งวันนี้กันบ้างนะคะ ได้แก่หุ้น บี จี เอช ค่ะ หาจังหวะขาย โดยประเมินกรอบราคาไว้ที่ แปดสิบเอ็ด บาท ถึง แปดสิบ บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ค่ะ หุ้นตัวต่อไปนะคะ ได้แก่ LPN ค่ะ โดยให้หาจังหวะขายเช่นกัน ประเมินกรอบราคาไว้ที่ สิบสองบาทห้าสิบ สตางค์ถึง สิบสองบาทสี่สิบ สตางค์ค่ะ และหุ้นดิ่งตัวสุดท้ายของวันนี้นะคะ ได้แก่หุ้น BTS ค่ะ ให้หาจังหวะขายค่ะ โดยประเมินกรอบราคาไว้ที่ หกสิบแปด สตางค์ถึง หกสิบเจ็ด สตางค์ค่ะ และนี่ก็คือรายการเมนูหุ้นร้อนในวันนี้นะคะ คุณผู้ชมค่ะสามารถติดตามได้ในเวลาเดียวกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ